สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีครับ FC ของพี่ฮอดินที่นี่สารน้องเมฆน้องไอจิตนาทีอีสานพาเลาะนำเด้อครับมื้อนี้บ้านหลังน้อยๆกระท่อมน้อยสามหลังกลับมา เลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับมาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำกันครับ ผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับนี่ก็จังใดก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมเด้อครับ ผมพี่น้องครับขอบคุณ FC ทั้งเก่าและใหม่ครับที่เมตตา เบิ่งแย่งลูกหลานนะครับบ่าวบอย พี่เฮาดินแล้วก็น้องเมฆครับจังใดก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อครับมื้อนี้ครับสีโศกสีมานบอนะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ พี่น้องพี่น้องครับ มาต่อกัน EP ที่2ครับพี่น้องครับเบิ่งเลยครับผมพี่น้อง EP ที่2ครับพี่น้องนะครับ บ่เอิดเห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้อง ปวกใหญ่เห็ดปวกใหญ่พี่น้อง ปาด พี่น้อง พี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกหลานนี่ด้วยครับ บ่ปล่อย พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกนำกันครับ EP ที่2นะครับบ่บ่อยสิสอกคอให้เป็น2 EP อันนี้หมูใหม่ด้วยครับเด้อ อันนี้หมูใหม่หมูใหม่ครับ หมูใหม่หมูใหม่พี่น้องหมูใหม่ ยายไพมาได้ยายไพมาได้ พี่น้อง
โจเอาเสียมมาที่ไหน
พี่น้อง ปวก
เอาเสียมมาแล่นแล่นแล่น
เอา ก็บริเวณออกเสียงมานำ
เอาไม่เราเสียมาเดี๋ยวลมยุบข้างล่างเจ้านั่นนี่
พี่น้อง
คุณเจ้าพี่น้อง นี่กระโดดนี่กระสันเลยจ้า
ป้าพี่น้องผม
เอ้ยพี่น้อง
เบิ่งได้เบิ่งได้ครับ
แล่นเอาเสียมมาให้แน่
โอ้ยพี่น้อง
ปาด
แต่พ่อมีอยู่นะไพ่
น้อง เบิ่งเบิ่งก่อน
พ่อมีอยู่ โจยางเร็ว โจแล่นเร็ว้
โอ ยพี่น้อง
เอาไม่บอกว่าเสียหนู
คุณยายท่องเอาเสียมมาเนี่ยเร็วเมฆยางไปเอามาขุดที่ละขุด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 
ยังพี่น้อง ไอ้บ่ได้เอาขากล้องมา ไอ้บ่ได้ขากล้องมาตั้งเธอน่ะขุดก็ได้เอาขากล้องตั้งเอาก็ได้
โจมานี่ก่อน
ไอ้โจ้พี่เด้อ
มาขุดมา ขุด
จ้า
นี่
มา
ขุดนี่อ่ะ
ขุดนี่นะ
ขุดเร็วๆ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่ปวกไงพี่น้องครับโชคดีโชคดีครับ
เอาขุดมันถึงไง เร็วๆขุดมันถึกเออ
โชคดีพี่น้องครับ ผุ่นข้างในแม่นเบิดผุ่น
ไอ้พวกนี้ออกรอบสอง
รอบสองครับผมพี่น้อง
ออกรอบสองพี่น้องครับ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้ไอ้โจ้พี่
ขุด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 
หมดแล้วหยิบได้เลย
เรียบร้อยกดแล้วผ่านขุดมาขุดมา
มันบ่ขาดมันบ่ขาด เมฆกว่าตามา
กะตากะตา
ถ่ายคลิปอยู่คุณยายพาย
โอ้พี่น้อง
สวัสดีครับ ครับ งัดงัดงัด
โอ้พี่น้อง
งัดมันติล่ะ เต็มกระตาละติสัน
นี่บอไปเอามาจากบ้านอื่นหมองอื่น
นี่ครับ นี่น้องเมฆ
มา
ก็บ่ได้มาเบิ่งจะออกรอบสองวะ
งัดน้องเมฆ
โอ้ยพี่น้องครับ
โอ้ย
โอ้ยงามๆเลยพี่น้องครับ
น้องเมฆงัดเร็ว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 
มาเก็บให้จัก
นี่ นี่
เออ
หน่อย
นี่นี่
นะครับน้องเมฆกันไหม
นี่ครับผม โอ้ยอยู่ด้วยกันกัน
งัดแห้งงัดแห้ง
อะไรดอกนี้
โอ
เก็บเอา
้
คือจังไดจังมาส่งเลย
งัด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 
ไปได้หุ่นก็ไปเอาเรื่องดงเต็มหนึ่งเดียวนะ ครับพี่น้องโอ้ย
โอ้พี่น้องมึงเนี่ย
นี่
เห็ดปวกไงพี่น้องครับ
พี่บอยพี่บอย
งัดงัดน้องเมฆงัดเลย
งัดแล้วงัดแล้ว
เอากระตามา เอากระตามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอากระตามา
อ่ะ
พี่น้องครับ
อ่ะ
เอาลงไป
โอ้นี่
อ่า
ปวกไงพี่น้องเบิ่งเลยครับ น้องเมฆงัดงัด
ผู้ใดไปเก็บอ่ะ
มันก็ในบ้านเขาเจ้าได้บักหลายนึง
ปวกขึ้นแบบโอ้ยมันเหยียบโอ้ยเหยียบมาแล้วมี
เอา
เอาน้องเมฆงัด
เดี๋ยวบ่เห็น
งัดมันบ่ถือ
คุณน่ะไปทายคลิปคุณ
ไปเอาตัวนี้ไป
โอ้ยโจโดดเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเตรียมเหงา
คุณยายทอง เอาเสียมยางมาให้แน่เร็ว
งัดมาน้องเมฆงัดมาเลย
เรื่องของสุดท้ายโป๊คลิปก่อน
นี่คือลูกหลายว่าให้ปวด
โจมันอีกก่อน
อึ๊บ
อ๋อขยาย
โอ้ยพี่น้อง
โจเอาเสียมมาหนีให้แน่
งัดเลยน้องเมฆงัดเลย
บ่รู้ว่าอันใดหม่องใดเฮ็ดหม่องใดอันนี้เงียบเบิดล่ะใจเย็นๆ
เอ้ยใจเย็นๆพี่น้อง
มันโมโหอีหลี
ขาเพิ่นขาแต่ว่าขาเพิ่นสั่นเนาะพี่น้องอุ
โอ้ยฮัลโหลเอาฮัลโหลเอา
เฮ็ดป้วกไง
ยพี่น้องครับคุณน่ะ
เบิ่งทั้งอัน
เห็ดปวกไงพี่น้องแม่คุณน่ะ
ทั้งพี่หัวดินครับอันนี้ครับ
โอ้ยออกเต็มเลยพี่น้องครับ
บูพี่น้องอาทิสั้นให้เด้อครับผมพี่น้อง บ่าวบอยบ่ได้เอาขากล่องมานำครับ ไปเบิ่งน้ำพี่หัวดินครับพี่น้องครับ เอาพี่หัวดิน
โอ้ยพี่น้อง
ไม่เจ้าไปลงใดสนองหัง
มาเด
โอ้
อค้รับมาเก็บ
ยน้องเมฆพุ่นนะครับน้องเมฆงัดน้องเมฆงัดงัดงัดน้องเมฆ
มาเด้อมาเก็บเห็ดบวกพี่น้องเอ่ย งัดอีเมฆงัดงัดงัด
โอ้ ย
เดี๋ยวมันโจ นี่เด้มางัดตัวนี้โจ
นี่จ้า
เดี๋ยวหาเสียง
เอา ไอ้บ่ขาด
นี่กระดอกข้างล่างมีไงแต่เฮ็ดปวกไงเด้อ โอ้ย
เห็ดปวกไงครับพี่น้องครับ
ซ่อนนะจ้า
โอ้พี่น้อง โอ้ยพุ่นนะ โอ้พี่น้องครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
พี่น้องพี่โอ้พี่น้องพี่น้อง ปวดโพ ไอ้โจอะไอ้โจ ไอ้โจ
นี่งัดนี่งัดตัวนี้
ตาอยู่ไสแต่คือเบากระตามาใส่
ว่าไงบ้างจ้า
ไอ้เปิดยังบ่มีผลบ่มีแห้งยังก็ออกเนาะ
งัดเลยพี่หัวดิน ป้าพี่น้อง น่ะ อุ้ย
บ่ออกมาดอกไม่เคยออกมาออก
นะครับมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องผม
ไปเลย
สุดยอดเลยครับ
งามเลยครับพี่น้องครับ
ของไผ่เอามากองไว้เลย ของไผ่ ของยายไผ่
ดอกเขาว่าดอกตูมันเอาบ่ได้
คุณยายไผ่ครับคุณได้ดอก ขอบคุณนะครับจะดอกใหญ่ๆครับผมพี่น้องเห็ดปวกใหญ่ครับ
เก็บออกเก็บใบมันออกก่อน
มึงแน่พี่น้อง โอ
เก็บใบออกก่อน้
ย
หัวเป็นสีดำท่านสิบ่เห็นครับ
คุณนะ อุ้ย ตรงที่ละมดแดงไฟปาดปัด
หมูแดงครับพ่อหมูแดงพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องครับยุ่งเหงานะคนนี้บ่เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ
อุ้ย
เห็ดปวกไงพี่น้องเอ
อุ้้ยนี่จ้ะ
ยพุ่นน่ะ พุ่นพี่น้อง เป็นจีๆเลยครับ
เบิ่งเลย
ข้างล่างก็มีแตดอกจุ่มๆจ้ะ
พุ่นพุ่น พุ่น พุ่น
พี่น้อง
เขาสิ พังขึ้นมาพี่น้อง
พุ่นกำลังขึ้นัพี่น้องครับ
นะคร บ
ขนาดจอบบ่ออกบ่เห็น เข้าจอบออกสั่น
อุ้ย ดอกงามๆครับพี่น้องครับ
เอาว่าแม่งคอยเหยียบมันออกมาก่อนนะ
อาโจเก็บตัวนี้กัน
งัดเลยจ้างัดเลย โอ้ย
<laughs> เอ้ว
โอ้หอด
โจมันอันนึงโจทั้งใต้นั่นสองอันนั่น
พี่น้อง ไป
จังหวะ
นี่ลุกมา
หมูแดงไฟกับพ่อหมูแดงไฟจ้า
มาเก็บเห็ดปวกกันครับพี่น้อง
นั่นสองดอกนั่นครับคือ
มาเด้อเก็บเห็ดปวกกันมานี่
ครับพี่น้องครับ
พี่น้อง
เอาแน่นี่มูจะไปได้จักโมอยู่บ่
ครับพี่น้องครับ
บ่
ฮะ
จะไปได้จักโมอยู่บ่
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ ครับ
อี
ใช่ ครับ
หมูแดงไฟกัด
โอ้พี่น้องขอบคุณนะครับมีดอกงามๆครับพี่น้อง
เดี๋ยว ไปแล้ว
โอ้ยรถแล่นบุ่มบุ่ม
บอก มึงแน่ครับผมพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
แสดงว่าเขาเจ้าได้หลายด้วยนี่บ่เขาก็มาหอดนี่เขาก็เห็นหมดเลย
พระเจ้าพึ่งเงินพึ่งมานี่แหละ
พี่น้อง
พี่น้อง
อุ
เบิ่งแน่พี่น้องผ้
ย
มพี่น้องพี่น้อง
เต็มกระตาพี่น้องเอ้
โอ ย้
ย
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกใหญ่พี่
ตูนช่วงก่อนข่อยมาเลาะก็จะได้ซ้ำนี่ล่ะ
เบิ่ง
น้อง ขอบคุณนะครับ
จอบยามได้ก็บ่เกิด
เต็มกระตาอัดยัดเลยครับผมพี่น้องขอบคุณนะคร
เบิ่งครับ นี
ับ
่ตะดอกใหญ่ๆพี่น้อง มึงไงครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนี้ด้วยครับบ่าวบอยได้ดินที่อีสานแล้วกับพี่หัวดินที่อีสานครับ
ขอบคุณครับ
น้องเมฆน้องไอกินที่อีสานพอเลาะบ่าวโจบ่าวม่วนครับสมือยายไพโซแน่ในมือนะ
มาต่อฝากกดไลค์กดแชร์
จ้
โอ
กดติดตามให้น้องเมย์น้ำในเด้อจ้ะ
า สวยจัง้เลยมีแต่ดอก
ปลา
สำหรับวันนี้
ใหญ่ๆนะคะ
ดอกเห็ดไว้มันดอกเห็ดปวกตาบพี่น้องมึงไง
เหมือนเห็ดปวกตาบเลย
เนาะ เป็นบานดอกหนาดอกใหญ่แห้งครับผมพี่น้องพุ่นน่ะ
มันมานครับพี่น้องขอบคุณหลายที่ติดตามเป็นกำลัง้ใจด้วยครับ
อุ ย
จ้าสวัสดีค่ะบ่มีมือแล้วพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> โอ้ยดานอนเฝ้าเห็ด
ครับผม
นี่ครับเถียงคุณยายไพ่กะ
ดีไม่แห้งนะครับ
นี่ละให้หน้านี่ละ
อยู่นี่นะครับ
ครับฝาก
นี่ครับ
เทียง
กดไลค์กดแชร์
คันเทน่ากะติดกันครับนี่กะเ
ดีด้วยครับ
นี่ก็เทียงบ้าบอย
ถียงบ้าบอย <laughs> นี่ครับผม
บ้าบอยบ้าอันใดดิน
นี่จะติดกันแดนกันมองนี่เคยเกิดทุกปีครับก็เลยพากันว่าเบิ้งครับผมพ่ออีหลีครับผมพี่น้อง พี่น้องพี่น้องครับ เบิ่งได้ครับผม อุ้ยพี่น้องได้สองหมู่สองหมู่เต็มตาอาญะเลยพี่น้อง สองหมู่ครับเต็มตาอาญะบัดนี้สิพากันเข้าไปเบิ่งอยู่ดงหัวบ้านก่อนครับผมพี่น้อง ดงหัวหน้าแม่พี่น้องบ่แม่นดงหัวบ้านครับ เบิ่งได้พี่น้อง นะครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวไปร่วมน้ำกันนี่ครับ
สิไปเบิ่ง
ครับผมพี่น้องบ่าวบอยมารอเบิง เบิงเนี่ยครับผมพี่น้องครับ เห็ดปวกมันออกอีกรอบไหมพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมาโอ้ย บ่ได้ตั้งกล้องจอยพี่น้องจ๋า ครับผมขออนุญาตบาดคำเด้ออาทิสั่นสะเทือนแน่เด้อครับ EP ที่2นะครับหาเห็ดปวกมื้อนี้ครับ มื้อนี้พี่น้อง ครับผม เมื่อกี้บ่าวบอยมาบ่ทันเพิ่นเอาไปแบบหาบนึงเลยกับเมื่อกี้นี่ครับ ลงมาบ่ทันครับบ่าวบอยก็เลยย่างเข้ามา เลาะในดงครับ ครับ ป๊าดพี่น้องปล่อยให้เฒ่าหมดพี่น้อง ป๊าด หมู่นี่เนาะคันบ่ทันได้เฒ่าแบบงามเลยเนาะแบบว่ามันเฒ่าแล้วมันเหี่ยวลงเนาะครับเนาะ ป๊าด โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
หาบ
โอ้ย เบิ่งแน่
หาบเอาได้เห็ดปวกนะว่า
ป๊าด ขาวจันทร์พานอยู่พี่น้องมีแต่เห็ดปวกไว้ต่อยพี่น้อง พี่น้องผม ก็แปลงแน่เด้อ โอ้ย
เสียดายนะที่พ่อนุ่มกว่านี้เนาะ
มื้อก่อนนี่พอดีเนาะครับเนาะ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี่ป๊าด
นี่อยู่ในกระตานี่ เขาซ้ำกันกับคนเก็บ
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยเหยียบเห็ด
โอ้มันหลายๆจนเหยียบบาดนี้เอ้าบาดนี้
เห็ดมุน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องตาสะออนแห้ง ขออนุญาตแม่พ่อศก โอ้ยพี่น้อง
ดึงเอา
โอ้ยดึงครับ
งามๆเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลยครับ
โอ้ยเหลือแต่ดอก
ไอ้ดอกงาม
ป๊าด
บ่ได้ดอก
ๆไอ้ดอกงาม
เก็บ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 ครับ อ่ะ ดึงเลยดึงเลย
เก็บซอยๆนี่
ดึงเอาเลย
ดึงมันได้พอดีเลยนะครับเนาะ
แม่นมันไปจิ้มบ่ได้ดอก ไปเห็นเป็นเชื้อมันเกิดปีหน้า
อุ้ย โอ้พี่น้องมึงดอกนี้ครับ ดอกใหญ่มากๆผมก็ไปได้ว่าหันสองหมู่
อยู่หันบ่
บ่ <laughs> อยู่หน้า <laughs> อยู่หน้า
ว่าแม่นอยู่หันเข้าไปวังหัน
บ่ครับ
บ้านเจ้าเข้าไป
ว่าหันได้ประมาณ5 ดอกนี่ล่ะ โอ้พี่น้อง คุณนะโอ้ยพวกนี้ครับ โอ้พี่น้องคนผู้งามเพิ่นเก็บอันดอกเห็ดปะนี่ สีเสือกับสีดอกเห็ดคือกันล่ะพี่น้อง
เขาคนเก็บ
คนเก็บบ่ทันได้เฒ่า แต่ว่าสีดอกเห็ดเลยคือสีเสือแล้วครับนี่ครับเป็นสีน้ำหมากแล้วพี่น้อง ออกสีส้มแล้วครับ
เก็บเอาปานเห็ดหลังเหลือ
เต็มตา
โอ้ยพี่น้อง
ใส่ตาน่ะ เดี๋ยวสองตาม
โอ้
เอาคอยคอยคอย
อัน
มันแหงมูล มันสิตื่นกัน
หาไปผมเบิ่งแน่เด้อ
เบิ่งเพิ่นล่ะหาเอาคือข่อยว่า
โอ้ย
จังกะเบิ่งหัวนะ
พี่น้องเพิ่นสิหาบเอาเด้อบัดนี้ครับ เบิ่งแน่ครับผม โอ้
เสียคนเก็บเห็ดนี่จังมันของแท้
ใส่กะจังใส่ขาสั่น
นี่น้องเข้า
ใส่กะใส่ขาสั่นซะ
โอ้ยพี่น้อง เสียดายตอน
มันหนุ่ม
น่าจะมาพ้อเร็วกว่านี้
มาเจอกันตอนแก่
เบิ่งเอาใส่ตานี่มันใส่
โอ้พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดงานประกันไปเนาะนี่เนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งแน่ครับ พอดีเอาไปล้างป่นล้างอันเนี้ยเนาะ เอานะครับ นี่ดอกเห็ดซ้ำ มก
เจ้าพ้อเฒ่าขึ้นนี่บ่
บ่ครับ
หนุ่มบ่
มีแต่ดอกนุ่มๆเลยครับผมพ้อ สองหมู่น่ะ
แสดงว่ามันเฮาแต่ออก
มีแต่ดอกนุ่ม
ๆ โอ้ย กระต่ายเก็บเห็ด
เอาหาผู้เพิ่นเบิ่งแน่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง ได้สองตาซะ
วันนี้เพิ่นสิหาบเซ่แล้วครับ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง โอ้ คุณนะครับ
เอามาใส่ เอามาใส่
เอาไป
โอ้
โอ้ย เอา
คนหาเห็ดกับ เห็ดกับคนเขาซ้ำกัน
<laughs> คนกับพี่เฒ่าซ้ำกันหมด <laughs> หาบจนเซ่มาเลยพี่น้อง <laughs> ไปครับ โชคหมานขนาด โอ้ เป็นหยังคือนั่น อยู่ใกล้ๆ อันเถียงหยังคือบ่มองจอบเบิ่งหนอ
นอนหูเมียขึ้นมา เพราะว่าเปิดเบิ่งในโทรศัพท์
เปิดเบิ่งในโทรศัพท์
เขาเห็นแต่เขาเก็บเห็ด เบิ่งห้วย มาเลาะเบิ่งเห็ดกันนะ มาเลาะเบิ่งเห็ดกันนะ
โอ้ย ผมก็ได้สองหมู่ มีแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ ผมงาๆ แหม แบบงาม ไปครับผม ไป ไปครับ ไป ข้าโซ่ข้าหมานครับ ไปครับผมพี่น้องครับ เราก็จะกลับไปต่อที่ไหนดี กลับไปหาแถวแถวหน้าครับ เพราะว่าพี่โจกับพี่หัวดินนะครับ เพิ่นอยู่ในดงแล้วนะครับ พี่โจพี่หัวดินเพิ่นอยู่ในดงแล้วครับ โอ้ มื้อนี้เก็บเห็ดม่วนคักครับผม เฮ้ย ทั้งแล่นเมื่อยพี่น้อง เมื่อกี้นี่เพิ่นเอาอยู่หม่องรถจอดนะครับ ดอกนุ่มๆ เลยครับเนี่ย อยู่หม่องรถจอดนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณแม่ๆ ครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจลูกหลานนะครับ เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอให้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับผม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผมพี่น้องครับ นี่บ่าวบอยล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วครับ ขูดขากับพี่โจ้ครับพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ครับ โอ้ย ดอกเห็ดปลวก <laughs> นี่ครับ สิแกงแลงนะครับผม พี่น้องมากินข้าวนำบอยเด้อ กับพี่โฮดินกับพี่โจนะครับ มื้อแลงครับผม แซ่บๆ กันครับ ครับผม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีครับ